ชีวิตทั้งเชื่อม สาวคงจะเอื้อมระอา เดี๋ยวไม่ดูตามตำรา
ตามตำรา
น้องต้องหลับตานั่งเตยเตย
ก็วันหยุดนะฮะก็มาเที่ยวบ้านหนองปริงนะครับ ก็กำลังตามหาเจ้าของบ้านอยู่ฮะตอนนี้บ้านเสร็จแล้ว
เอากูเอาแอร์มาลงไม่ยอมติดไม่ยอมทำสักทีเลยเนี่ย
น้ำก็ใส่เสร็จแล้วนะฮะไฟก็ต่อเสร็จแล้ว ตอนนี้ไฟโดนตัดแล้วนะฮะเพราะว่าเจ้าของบ้าน ตามหาเจ้าของบ้านอยู่ครับไม่ทราบว่าติดอะไรอยู่นะครับใครเป็นเจ้าของบ้านรบกวนแสดงตัวด้วย บ้านเรียบร้อยหมดแล้วด้วยเนาะ
เรียบร้อยหมดแล้ว
น้ำไฟมีหมดแล้ว
มีหมดแล้ว
ไถดินไถอะไรเสร็จแล้ว ข้างในนี่ติดแอร์แล้วเนาะ
มีหมดแล้ว
ติดแอร์อย่างดีแล้วเมื่อไหร่จะมาอยู่บ้านตัวเองนะฮะ ถ้ามาอยู่ผมจะได้มาอาศัยอยู่ตรงนี้เลย ใครเป็นเจ้าของบ้านก็มาแสดงตัวด้วย ครับ อันนี้ก็เห็น ทำเสร็จแล้วลงทุนน่าจะประมาณเกือบ กี่บาทเลย3-4-5 แสนนะเนาะ
มี4-5 แสนแล้วหลักล้านอ่ะ
เนาะ ที่ก็ซื้อใหม่ดิเนาะ
ที่ซื้อใหม่
ประมาณกี่ไร่5 ไร่เด้หนูข้างหลังไปถึงนั่นเลยเด้
4 ไร่ ที่4 ไร่ถึงป่าอ้อยนั้นที่4 ไร่
โอ้ถึงป่าว่านั้นเลยบ่
อันนี้สร้างนี้ก็1.3 ล้าน
ถมที่ด้วยตอนนั้นเป็นที่นาเนาะ
ที่นาผมพี่ด้วยนะ
ครับ นั่นเลยครับ
ทั้งหมดมา1.3 ล้าน
ประมาณ1.3 ล้านรวมที่ดินเปล่าแล้วก็ปลูกอ้อยปลูกอะไรเสร็จแล้วรั้วก็ทำเสร็จแล้วดินเสร็จแล้วสระขุดสระปล่อยปลาเสร็จแล้วนี่เนาะ
เรียบร้อยแล้ว
ปลาอยู่ไหมนี่ตอนนี้ ตัวใหญ่แล้ว
ไปดู
ตอนนั้นแกปล่อยตัวเล็กนี่เนาะ
โอ้ไปหมดแล้ว
ตอนนั้นแกปล่อยจนตัวใหญ่แล้วเนาะ
ตัวใหญ่หมดแล้ว
มันก็เหลือ ทุกอย่างที่ตัวเองทำไว้อะเมื่อไหร่จะมาอยู่มาอาศัย
ไม่ดูแลเลยอ่ะ
โอ้ ไปติดอะไรอยู่เนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ไปติดอะไรอยู่ตรงไหน
ติดบักไว้กราบ
หอยอะไรนะ
ติดบักไว้กราบอยู่
ติดหอยกาบอยู่ที่ไหนนะฮะเจ้าของรบกวนแสดงตัวด้วย นะครับเพราะว่าประชาชนแถวบ้านนี้หนองปริงเขาเสียดายทรัพย์สินที่สร้างเอาไว้ ไม่มีภาระไม่เดือดร้อนก็เข้าใจอยู่แต่ก็เสียดายของเนาะ เนาะป๋าเนาะ
ของ
โอ้ไอเราบ้านใกล้เรือนเคียงก็เสียดายของ มีเตาแก๊สมีอะไรพร้อมหมดแล้วเนี่ยเนาะนี่ที่นอนซื้อมาใหม่เด้นั่น
พร้อมหมดแล้ว นั่นแหละ
เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ
ต่อไฟฟ้ามาใช้ได้เลย
ครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะนี่ที่นอนนะครับที่นอนนี้น่าจะ10,000 กว่า ซื้อมายังไม่แกะพลาสติกเลยนี่ ยังอยู่พลาสติกยังอยู่หมอน ยังอยู่นะครับแสดงตัวด้วย บ้านหนองปิงนะครับหมู่ 6ตำบลปรืออำเภอปราสาทนะครับเจ้าของบ้าน สร้างเอาไว้นะครับชาวบ้านเขาฝากมากับชัชวาลนะครับให้มาฝากบอกเจ้าของบ้านหน่อยหรือว่าโพสต์บอกเจ้าของบ้านหน่อยว่าให้มาดูแลทรัพย์สินของตัวเองด้วยนะครับถึง ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินหรือว่าติดอะไรอยู่ติดหอยกาบหอยอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าชาวบ้านเขา เขาฝากให้มาดูแลทรัพย์สินเพราะว่าเขาเสียดายของนะครับ ตอนนี้เขาก็ดูแลให้เบื้องต้นอยู่ แต่ว่าก็สู้กับเจ้าของเองดูแลตัวเองไม่ได้นะครับทำไว้อย่างดีนะครับนี่ ห้องครัวนะครับ มีที่ล้างจานเรียบร้อย ประตู ฝั่งนู้นล็อก แต่ฝั่งนี้ไม่ล็อกโอ้ติดแอร์ไว้เรียบร้อย เจ้าของบ้านแสดงตัวด้วยครับ นี่เตาแก๊ส เตาแก๊สนี่ผมยืมไปเด้อไปตามเอาเอง ผมจะใช้ อันนี้ ผมจะใช้ โอเคนี่ที่นอนถ้าไม่ใช้ก็เอากลับไปไว้ข้างในก็ได้จะได้ไม่หนูจะได้ไม่กัดไม่ได้เดือดร้อนจริงๆครับ ฝากหาเจ้าของตามหาเจ้าของบ้านให้ด้วย ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นต่อ
หมอเลยถอยเลย
เจ้าของเขาว่าอย่างไงนะเจ้าของเขาไม่ให้เช่าอย่างนี้เปล่า
มาแพง เราเดือนละ 2,000 นู่น
ฝากบอกเจ้าของเขาสิตอนนี้ไฟโดนตัดแล้ว
ไปตัดตั้งนานแล้ว
แล้วทำไมไม่ให้เช่า
ไม่รู้มันแล้ว
ค่าดินไถจ่ายยัง ขายก่อนก่อนมานี่ก่อนฮะมาตามหาเจ้าของบ้านเขา จะมาเช่าเลยให้เช่าไหมเขาให้เช่าไหม <laughs> อย่าบอกเราสิเขาให้เช่าไหมสวัสดีครับ
ทำไม
ฮะอ๋อสบายดีไหมนี่
โอ้เหมือนเดิม
ฮะ
ไม่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนี่คือยังไง
<laughs> ได้เลย
<laughs> เอายิ้มใส่กล้องเลยอันนี้คือตาเหียงนะครับอบต.บ้านหนองปริงนะครับอันนี้ตกลงบ้านใครนี่
ใช่ ของครูอะไร
แล้วเขาจะมาอยู่ไหม
ไม่อยู่หรอก
ผมมาอยู่ด้วยกัน
ไม่อยู่บ้าน
โอ้แต่เจ้าของบ้านเขาไม่ยิงผมตายบ่
ผมไม่รู้สิ
<laughs> ถ้าเขายิงผมผมว่าตาเหียงด้วยกันว่าตาเหียงให้อยู่ด้วยกัน <laughs> เลิกกินเหล้าอยาก
เลิกใส่ขา
ไป ฮะ
เลิกใส่
เลิกใส่ปากแล้วใส่อะไร
เลิกใส่ปุ๊บเลย
อ๋อ <laughs> นี่มาหาตาเหียงเด้อตาเหียงอายุเท่าไหร่นะ
78 79
โอ้อันนี้เป็นอบต.บ้านหนองปริงเด้อตาเหียงนี่ซื้อมาฝากตาเหียงนะชอบไหมนี่
ชอบชอบชอบ
เขาบอกนี่รู้ใจจริงเอายกมือให้หน่อยเอาแกะกินเลยอู้บกใหญ่เทะครับบกใหญ่เทะเอาเลยถ้าเจออันนี้ร้องเพลงให้ฟังเลยนะเอาใช่ยกเลยวันนี้มาหาเตียงนะครับแล้วซื้อน้ำชานะครับมาฝากนะครับไม่รู้ถูกใจหรือไม่ถูกใจไม่รู้ซื้อมาฝากแล้ว
Thank you.
ถูกใจไหมโอ้รู้จัก thank you ด้วย
โอ้ลูก
ไปร้านค้าเขาบอกว่าตาเหียงชอบกินอันนี้เลย
ทำไมไม่รู้ว่าตอนนี้
ยายยอมเขาบอก ตอนแรกผมจะเอาสีขาวมาทีนี้ยายยอมว่าตาเหียงชอบกินอันนี้นี่เขากินกันแค่นี้เลย
บอก
ตาเหียงยกครึ่งแก้วเต็มแก้วเลยอ่ะ โอ้
เดี๋ยวดูนี่ดีกว่าไว้กันนะ
ผมไปส่องดูแล้วมีเฟอร์นิเจอร์มีอะไรหมดเลยนะครับฝากไอ้เจ้าของบ้านนะฮะตอนนี้คือประชาชนชาวบ้านนี่เขามาดูแลให้นี่เขา ก็ดูแลให้เต็มที่แต่ก็ไม่ใช่ตัวเองเนาะเนาะฝาเนาะ มันก็ไม่ใช่ตัวเองที่จะมาดูแลเอาเองเนาะเทียงเนาะ สร้างบ้านเกือบ1.3 ล้านมั้งผมว่าเนาะรวมค่าที่ถึงอยู่เนาะ
ถึงอยู่
ถึงเนาะ โอ้ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเนาะสร้างทิ้งไว้เขาเช่าก็ไม่ให้เขาเช่าอย่างนี้บอก ถ้าไม่มาแสดงตัวนี่ผมจะมาทำให้มันดีแล้วจะให้เขาเช่าเนาะเขาเดือนละ2,000เนาะ ตอนที่เขามาเช่าใช่ไหม
เขามาเช่า
เช่า
เอาให้เดือนละ1,500
เอาแพงเกิน
เออตะเหียง
เขาเช่าเดือนละ1,500ไม่ให้เขาอยู่ไม่ให้เขาเช่า
อุผมว่าจะเข้าพรรษาไม่ทันมาเจอตะเหียงดูอะวันแรกเลยอะ วันพระด้วยตะเหียง
พระเมื่อวาน
พ่อ โอ้ตายแล้ว
วันนี้วันพระพุทธเจ้า
เอาแค่นี้พอไม่ต้องเอาเยอะ นั่งลงเอาให้หมดนี่แหละ
บ้านหลังเขาก็เรียก
เย้แต่เฮียงอยู่ผมก่อนนี่แค่นี้ก็แป๊บเดียวก็หมดแล้วนั่งลง เอาร้องเพลงให้ฟังก่อน
เฮ้ย
น้องจ๋าพี่ดูอะไรนะ พี่ดูอะไรนะ
เนื้อคู่
น้องจ๋าพี่ดูเนื้อคู่ให้ดูอะไรนะแต่เฮียงไหนร้องน่ะ
น้องจ๋า พี่ดูเนื้อ
เนื้อคู่
คู่เอาไหม
เอาไหม
พี่นี้ดู
พี่นี้ดูได้เฉพาะ
เฉพาะแต่
เรื่องเนื้อคู่
ดูตามตำรา
ตามตำรา
น้องต้องหลับตานั่งเตยเตย ส่วนอาจารย์เฮียงจะเอ่ยพร่ำพระเวทมนต์คลัง ออมไปไปเมื่อเราศาสนาที่ทำไมแต่หนาสูงของห้าม
อันนี้ภาษาอะไรอีกอะ
พระอะไรไม่รู้
เพลงนี้ใครเป็นคนแต่ง
แหมแต่
แต่ยังแต่งเอง
หาเพลงของไอ้นั้นมาก็มาแต่ง
เพลงของใคร
เอาของไอ้ ของใครวะ
คนดูเยอะผมมาเทียงแต่เหียงทั่วอาทิตย์เลยเด้อ <laughs> เมื่อกี้มามัดวัว แล้วแต่เหียงมีเงินเยอะแต่เหียงจะผูกจะเลี้ยงวัวทำไมจ๊ะ
มีเงินจากไหนเยอะ
อ๋อก็ลูกสะใภ้โอ้ยลูกเขย้
โอ ยลูกเคยจะฝรั่ง
นั่นแหละ
ดำใช่ลูกได้ลูกเคยเงินเนี่ยก็ช่วยก็มี
<laughs>
เคยฝรั่งแล้วก็ฝรั่งฝรั่งเนาะ
เขาจะมาตอนไหนจ๊ะ
วันนี้แหละ
ลูกสาวนะอ๋อ
ลงเครื่องเมื่อวาน
อ๋อแล้วเขาไม่เห็นพ่อกินเหล้าอย่างนี้เขาไม่ว่าบอกจ๊ะ
เขาก็กินเนาะ
อ๋อ
แล้วก็สวย
อืม น้องจ๋าพี่ดูเนื้อคู่ให้เอาไหม พี่ดูได้แต่เรื่อง
อาจารย์จะมาทำอะไร
เนื้อคู่
ถ่ายนั่นวะ
ผมมาถ่ายหาว่าเจ้าของบ้านอยู่ไหนก็เลยปาก บองเกโมก็เลยว่า ทำอะไรไว้ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะดูไอ้ที่นอนคนมาตั้งนานแล้วน่ะที่นอนหมอนอะไรน่ะอยู่เต็มเลย
2-3 ปีแล้ว
แล้วยังแพงเลยนะเพราะโนตายังแพงเลย
คนเขามีเงิน
ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเนาะ
เขาไม่เดือดร้อนอะไรทั้งนั้น
ช่วยแสดงตัวด้วยครับจริงๆ นี่เราก็ต้องสอดส่องดูแลให้เนาะแต่เราจะไปดูแลดีได้ยังไงเนาะ
อ่ะก็เราก็มีธุระส่วนตัวด้วยเลย
<laughs> เขาก็มีธุระส่วนตัวเหมือนกันนะครับแสดงตัวด้วย ได้ขนาดนี้ก็ดีเลยเนาะ ดีไม่เอาวัวมาปล่อยเนาะ ขี้ใส่นี่เลยเนาะ
ถูกมากขนาดนี้
แกทำดีๆบันไดสองข้างเนาะเตรียมแบบทำดีอยู่ดีเลยแบบ
โอ้ยังดีเลย
ครับ ร้านเนาะรวมค่าที่ตัวนี้ก็หลายแสนเนาะตา
บ้านระเบิด
ฮะ
บ้านระเบิด
ทำไมว่าบ้านระเบิด ชื่อบ้านระเบิด
บ้านระเบิดเลยเนาะ
<laughs> เบิด
แต่แยกกันมันก็ระเบิดระเบิด อร่อยนะ
มันกินง่ายตัวตา
ง่ายๆมันทำเรานะ
ทำด้วยเหรอ
ทำ
มีเพลงอื่นไหม
ไม่เอาเพลงอะไร ชีวิตช่างเชื่อม
เอาชีวิตช่างเชื่อมก็ได้
ชีวิตช่างเชื่อมสาวคงจะเอื้อมระอา เดี๋ยวไม่เอาแล้วเดี๋ยวเอาจะเปลี่ยนไป
ไหน
ไปทางโน้นก่อนเดี๋ยวมากินคืน
ไม่อันนี้ผมกินไม่หมด เต้ไม่รอเราจะไป
ไม่รอก็ต้องไปก็ไปเลยวะ
ไม่เอารอกินกับเฮียนี่แหละเอาชีวิตช่างเชื่อมก่อน
กินให้หมดนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะไปสวนยางต่อเอา
คนยางไหนตรงนี้
นั่นแหละสวนยางไปหยอดน้ำกรดแล้วก็ ใช้เขามาเอาวันนี้ ร้อนเงินจะขายวันนี้แหละเดี๋ยวพี่น้อยไปช่วยแคะด้วยเอาชีวิตช่างเชื่อมก่อน
เสียไม่ได้ร้องหรอก
อันนี้แต่งเองเลยบอก
อันนี้ขอให้เสกสรรผูกันไอ้นั่น
มาร้องชื่ออะไร
ขอจากเพชรเจ็ดกะรัต
จักรเพชรอะไรนะ
จากเพชรเจ็ดกะรัตเองเปิดดูเนาะใน TikTok ก็มี YouTube ก็มี
YouTube รู้จัก TikTok จาก YouTube ด้วย
โอ้คนเล่นทุกวันเนาะ
โอ้ทันสมัยติด แน่นอนจริง
คนแก่มัน
อันนี้ผมลงเฟซไปคนรู้จักแต่เหียง
ไม่ใช่แก่กำเลยที่ไหน
ทางภาษาเลยนะ
ไม่รู้จักหรอก
แต่เหียงอย่าว่าผมเด้อทีนี้ผมจะถ้าผมคนกดติดตามถ้ากดติดตามให้ผมกับแต่เหียงด้วยเด้อเดี๋ยวจะมาหา ไม่เป็นไรถ่ายมันหมดไปเลย เดี๋ยวจะมาหาแต่เหียงทุกอาทิตย์เลยทีนี้วันนี้ไม่ได้เอาอาหารมากินกับตาด้วยวันนี้เอาน้ำชามาให้อย่างเดียว
อันนี้มันทำโฆษณาอะไรวะ
ผมมันไส้บ้านนี้ผมจะมาถ่ายลงในเฟซแล้วตามหาเจ้าของบ้านเขา
ทางโน้นนะเชฟทำไมถ่ายแต่เห็นทำไมไม่ถ่ายบ้านถ่ายดู
ถ่ายเก็บหมดแล้วผมเก็บหมดแล้ว
บอก
แล้วผมก็เห็นตามาพอดีเลย แล้วก็ตาก็ร้องเพลงพอดีผมก็เลยคิดไอเดียได้
นี่นะนั่งเขาก็ถ่ายทำอย่างนี้เหมือนกัน ครูอันนี้นะไอ้ป๊อกอะ
เหรอ
ทำงี้เหมือนกัน ใส่ไหน TikTok ใส่ไหน
มันไม่ได้เรียกแกมาถ่ายลงด้วยกัน
ไอ้รถแกว่างอยู่
เอาอันใหญ่เลยนะจะเอา
อันเดียวเลยนะ
ตารีบใช่ป่ะ
นี่
โชว์ยกโชว์หน่อย นะ ตก
เยี่ยม
<laughs> กินอยู่3 ครั้งหมด ดีใจไหมลูกหลานมาหา
ดี
ไม่ได้ให้เงินนะเงินไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้เงินนะ
มัดไม่เคยเห็นเองจัง กี่ปีแล้วอะ
ยังไม่ตายที่ไหนยังอยู่ผมยังไม่ตายที่ไหน
3 4 5 ปี มันว่าอยู่แถวนั้นบ่แถวปราสาท
ที่ปราสาทแต่เฮียคิดถึงผมด้วยเหรอ
คิดถึงก็ถาม
อ๋อแต่เฮียคิดถึง
ถามอย่างน้อยเรื่อยว่าไอ้บุญมันไปอยู่ไหนวะ ชวนเล่นสนุกเขาหน่อย
เดี๋ยวสนุกที่ไหน แต่เดี๋ยวร้องเพลงฟังก่อน เดี๋ยวร้องเพลงฟังก่อน
โอ้เดี๋ยวยกก่อนยกก่อน
เดี๋ยวก่อนมาครึ่งนึงนั่นจ้ะ เอาหนุ่มช่างเชื่อมนั่นจ้ะ
กรรมกรก่อสร้าง
เอากำกรก่อสร้างเอา
เดี๋ยววันนั้น
อันนี้เพลงของใคร
ก็ของไอ้จักรเพชรจักรนั่นแหละ
อ๋อ ทีนี้แหละได้มาหาตีเหินทุกอาทิตย์ทีนี้
ไม่มีนาทำ ชีวิตต้องระกำลำบากนะ ทำงานเหนื่อยยากเนี่ย
แต่ยังสิ่งดีนะ
ดีอะไรเงินแหบอยู่ เอ็งจะเก็บขี้ยางบ่
จะมาหยอดน้ำกรด
รอแล้วบ่
ยังนี่มาหาตาก่อนกินกับตาก็จะไปนี่ พอดีเลย
ไปก่อน
ตาขอบคุณครับจ๋า ครับครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
อายุมันวันนี้นะ
ครับให้ผมด้วยเหมือนตาเด้อ ครับครับ